ทุกคนตอนนี้เฮากลับมาอยู่ที่ตลาดนะ<ม>ทุกคนตลาดขายมากม่เดี๋ยวให้ทุกคน<ม>เบิงเดอ้อเนาเฮามาซื้อทุเรียนมากับน้องสาวทุเรียนนี่อย่างก่อน<ม>ทุเรียนมอนทองโอ้โลเท่าไหร่ก็โลเจ็ดสิบเอาแต่มันพอดีกิ่นเลยนะโลเจ็ดสิบพันทุกคนนะมีแต่ทุเรียนหลาย อามาแต่ทางใดทุเรียนเนี่ยนะบุหัวเอามาแต่ทางใด,นนะโ,อาางดโอ้ทุเรียนนำเข้ามาจากไทยนะทุกคน<ป>เอาอด้วยในใดเป็นแต่แซ่บเท่าไหร่เอาไปแล้วกลิ่นกลิ่นได้เลยนะยนนยนเอาเอาตัวมึงง,งามๆเลยเด็เดเห่อปา,าเอาแบบพอดีกินเด้อกะวันในมันใหญ่ๆ เออนี่ตัวนี้น้อยๆนี่ก็แต่ว่าเต็มเลยนี่จับมันเต็มโอ,อ,เ,อ,อเวลาพนอันนั้นพนเคาะเอาทุกคนสุกเลยเอ่ะตัวนี้วิงโดตัวนี้ ตัวน,นี้สุกแล้วบอลน,นี่สุกมาแล้วสุกแล้วปะเอาหลอกบาหนึ่เอาแต่หน่วยหนึ่งเพราะว่าชิเสื้อไปบ้านเด้เอาหน่วยหนึ่งนี่ไปบ้านอ่ะส่วนเสากุนทุสอเอาเน,นี่ยได้มาจะทุกโลควรจะดีปะงามวันนี้ฮะท,ท่านายเอ้ยต้องเอา โอ้แสดงว่ากับมต้องผ้าเลยส่วนอะคันว่าอันฮะอะคันบะสุกดูสิชุกยังชุกวะเอาเอาเราจะเลือกส่งบะไดเอะคันบะสุกส่งบะไรส่งบัไใดอะไรเปิงห้าเปอร์เซนไปห้าปอรัเซ็นต์ไตัวนี้ยังมาชุกดีเนะอะปะให้มาชุกกบบแบบร่างมุไหนเอออันตัวนี้หน่วยนึ่งบอกหรือว่าเอาแบบพร้อมกินเลยนะไปแล้วกินเลยนี่ เนี่ยตัวนี้กันบ้างเบิ้เบื่อแล้วเบื่อเบื่อเลื่เบื่อเรื่องเบื่อเลื่อเบื่เบื่อวะเจ้าเดียวกันว่าตัวนี้ก็็เปับตัวเจ้โอ้เดี๋ยวขอเบิ้งตัวนี้กันนะตัวนี้ก็มีนี่กับแมทอันนี้กระส่งมาแต่ไทยเออคือกั่นนี่แล้วฮะว่าเออเดี๋ยวไปเบิ้งนี่ทุกคนไปเบิ้งหลายห้างมันมีหลายห้าง จะไปเบิ้งมีื้ทิเดียน,นบ่อนนี้บ่อนที่ว่าพิ่นเอามาแต่ไทยเนาะน้ำส้มมาไต่ไทยน,นี่ก็งามเลตึง่งนี่ก็ได้นี่นี่ก็มีจนหลายผู้ใดมาซื้อมไม้ไปขายแล้ว,ลว,ลวที่น,นี่แหละตัวใดสุกละทิเรียนนี่ ว่อันมอนทองว่ร้ว่านาดนี่มอนทองเมืองจันทร์ยูอุเลวทงการกินได้เลยพอมกินบ่อเอาเอา,เอาตัวนี้ใหนึ่งด้วยหกสิบกับบได้ว่วะ <c oughs> อันนี้ลูกเราเดี๋ยวอันนี้สุกแล้วเอาโชยเนี่ยบัวเนี่ยเนี่ยอันนี้ลูกเจ้เอาใส่ให้ละตั้งทันก่อนก็ได้อันนี้นีคือว่าบัวใหญ่ๆซะเนาะเออๆตัวนี้ล่ะนี่นะเบิ่งตัวนี้เบิ่งดูเออสุกบ่ยังสุกแล้วบ่ เออสมัยนั้นมันก็ซอยพี่จองล้อครับโอ้โหมาเทียนโอเคแล้วอ่ะอันนี้โนเนสุกหรือยังสอกกินแล้วนะสวงามเป็นยังไงจะได้อีกันเอารวมกันกินาชิงแม่เลยเดี๋ยจักโลฮะด ดมากอะนูเลซีโร่ซีโรุ่นมันแล้วซีโรเป็นเงินทึกเท่าไหร่ละลองไล่บ้าสบสองแนเก้าสิบสองว่กพ่ารถไล่เบิง ูุเรียนนีโลหนึ่ง6 5สิบห้าพักีบุกคนเมงดูนี่สี่โลเก้าขีดนี่หรอสี่โลเครงเออสี่โลเครงไล่เป็นเงินจะกสร้งว่ากำลังใจซึ่งกันและกันเนระเมื่อยรดอันนี้ยามันดูดก็ได้ติกเก้าสิบสองเง อะไรคือว่าเ่บนี่มันกำลังเตกมันกำลังหัอันนั้นแล้ได้นี่เนาะเละแล้วได้บิ่งนี่ที่ลอลองจับตัวนี้นายถกตเปกือเดตาวนเดียวคู่ขายแบบบ YouTube จะก็มาซื้อป่ะมังมังคุดโลค่ะแดนเออขคยส่งเลยป่ะคไปเตงเลย

ไม่แหงกายอ,อันนี้คือว่าบม่มีหรอบ่มีตู้กดนอ,อยนู่นี้นเนาะตู้กดเนี่น ุคบไะโอ้ใช่ต mm ้ hmm. been, mm ่อ hmm. ส่งเเก้าสิบ่นโลซีโล่ซโลครึ่งโลครึ่งนะซโลครึ่งสองได้เอาหมดเดี๋ยวจะไปมาไปซื้อมา ເປີດຈ e. ັກໂມງທ່ອນເຊົ three, nine, nine. <laughs> ້າ5:00ຊິແສົ້ລ້ດທົ5:00 0 0 0 0ດແສົລລເທດ3 30 เ่็นไรเท่าไรตัวนหกสิบห้าสมุติสมุดซุงนี่เท่าไรขายซุ้มซุ้มอะไรขายซุ้มอะไรแปดสิบขายด่เ้องที่ไปเกี่ยวกันเยอะนเลยที่ห้เราเลยขายน่วน ทุกคนตอนนี้เฮาก็มาห้อนเหอนแล้วเนาะทุกคนไปอันี่ยเฮาไปซื้อทุเรียนมาฮนตอนนี้ทุเรียนของเฮากับปอกแล้วเป็นที่เหี่ยมหอยหน่อยนี่เขาไปซื้อมาอะกินได้ไปกับสาวรถเนาะชอรี่ยุ่งเหินค่ะกินด้วยนึงละทานปอกทานกินอันนี้เฮาเมนกินตระแหลกนะทุกคนเพราะว่ากินหลายกระยานอันมันอันนั้นห่อนในวมาสั้นคนวาเนาะเมน้องปาดกับโบ้เฮ้วัชชิฮอนเทนก็ พราซื้มา <c oughs> นี่จะกินหลายแล้วมันส,นสบายดี้ป่าโอเคแล้วทุกคนสำหรับคลิปนี้แม่น้องปาาและน,อนอ้องๆสี่คอตัวลาไป่<ข>อเ <ขอ S 2> นอะใจเป็นผู้ใดฝากเงินมาให้เอื้อซื้อทุเรียนหรือว่าสนับสนุนแล้วขอขอบใจเ้อขอบใจเ<อ>้อแ,แม่ต้องป่าขอขอบใจนํำผู้ใหญ่ใจดีเนะที่ขอบใจนใจบุญใจกุศลได้ฝากเงินมาให้แม่นะ้องป่าและลูกไปซื้อทุเรียนกินนะทุกคน โอเคเนาะสำหรับการเฮ็ดคลิปคลิปนี้เนาะแม่น้องป่านเซียนขอตัวลาไปก่อนฝากทุกคนไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามส่องเมนดิงในเด้อฝากกดติดตามส่องแม่น้องป่านแันเนลกัน้องรถจนาลองซาลี่ซาลาวเนาะโอเคบายบายเจอกันคลิปหน้าเด้อ